ริปูเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวัฒนาเสนเดชเนจังวุตตา ปัจจายโน จัตตานโน ธรรม วัฏจันติอายุวันโน สุขัง วานัง
สัพพพุทธานุภา
เวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง ธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินางรัตนังนาคานุภาเวนะ สิทธิสหัสธัมมขันธานุภาเว
นะปิตกาตยา
นุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพ เต โร กาตาเปเตภยาสัพเพเต
อันต
รายาสัพเพเตทุนทวาสัพเพเตทุนนิมิตังสัพเพเตอวมังคารังวินาศสันตุ ยุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก
ยสวัตโก
ตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัมปตา กโนกปยาเวลาโสกาสันตุจุปัตต อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะ ชยสิทธิตนังราพังโสทิปกยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวา สายจะอายุจะเสวสิทธิภวันตุเตภวตุสา กดังราคันตุสัพพเทว สัพพบุทธานุภาเวนัสตาโสทิ ตุสัพพมังคนังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ กดังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
ครับ พิธีในส่วนของการถวายได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ครับลำดับต่อไปคง เป็นการ มอบนะครับ ของที่ระลึก นะครับให้กับทางท่านประธาน และแขกผู้มีเกียรติ ที่ได้ มา ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นะครับ ใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้แล้วเนาะ ครับก็ท่านเตรียมไปเลย8ครับลำดับขั้นตอนก่อนที่ท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติจะได้ รับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณเจ้า ขออนุญาตนะครับแจ้งให้ทราบว่า เราได้ ท่านพระครูสุทธิปัญญาจารย์ นะครับท่านได้นะครับ นำปัจจัยส่วนการทำบุญนะครับซึ่งศรัทธาได้ สมทบเข้ากองทุน นะครับกองทุน อาพาธสงฆ์ ของจังหวัด ร้อยเอ็ด นะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็จะเรียนเชิญ ท่าน นะครับ ท่านผู้แทนนะครับได้ นำนะครับปัจจัยที่จะมอบ เป็นกองทุน นะครับเป็นกองทุนอาพาธสงฆ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดโดยกราบเรียนเชิญท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับท่านภูสิทธิ์สมจิตได้มอบให้กับท่านพระครูนะครับท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิระ โสพล นะครับเพื่อนำไปใช้ ในส่วนของกองทุน นะครับ กองทุนอาพาธสงฆ์นะครับของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การ มอบในส่วนของกองทุนนะครับพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุใจ ได้มี นะครับ ดำริในส่วนที่เงินทำบุญมอบเข้ากองทุน นะครับกองทุนพระสงฆ์อาพาธของจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนทั้งสิ้น
จำนวนที่ได้ทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวร่วมอนุโมทนาพร้อมกัน 87,251 บาทนะคะเข้ากองทุนสงฆ์อาพาธโดยหลวงพ่อสุดใจนะคะ
ถวายพ่อแม่ อันนี้พ่อว่าถวายพ่อแม่ครับ มาเยอะครับตอนนี้พ่อแม่แล้วให้พร
ยังไม่รู้ วันนี้นะคะยอดผ้าป่านะคะเมื่อเช้า 300,389 บาทนะคะ389แล้วก็กองทุนสงฆ์อาพาธ 87,251 251 นะคะขอให้ถูกทุกคนนะคะ
สาธุ ครับลำดับต่อไป ครับในโอกาสต่อไปครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านภูสิทธิ์สมจิตรับมอบของที่ระลึกจากท่านพระครูสุทธิปัญญาจารย์ นะครับ ครับลำดับ ต่อไปครับแขกผู้มีเกียรติครับ แขกผู้มีเกียรติครับที่ได้เรียนเชิญถวายปัจจัยนะครับเชิญเข้ารับของที่ระลึกจาก พระเดชพระคุณเจ้าเลยนะครับ ครับแขกผู้มีเกียรติที่ได้ถวายไทยธรรมเมื่อกี้นะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ เชิญครับเชิญท่านนายอำเภอเมืองเชิญท่าน พลตรีนะครับ เชิญเลยครับรับของที่ระลึกจากทาง ท่านพระครูสุทธิปัญญาจารย์นะครับ กราบเรียนเชิญเลยนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้เรียนเชิญ ถวาย ไทยธรรมเมื่อกี้นะครับ กราบเรียนเชิญท่านชวลิตของศิลป์ นะครับ ท่านเบญจวรรณของศิลป์ ท่านพลโทหญิงสุบงกฎ นะครับ ท่านนิรมานนะครับหัสถาดล ท่านพลตรีวีรยุทธ์ลักษิณนะครับ ท่านอภิรัตน์ ป้องกันนะครับนายอำเภอเมือง ร้อยเอ็ดนะครับท่านสวัสดิวงศ์พิชัยวัฒน์ ท่านพลตรีพรหมวิศเนศสัตถาผล นะครับท่านชวลิต เอื้อชูยศ ท่านชุติมา หุ่นกิติเวชกุล ท่านสุชาติ ประทีปรัตดา ท่านวิเชียรหัสถาผล ท่านธนกร ชัยกมลสุข ท่านกัลยากร ชัยกมลสุข ท่านอนันตสิทธิ์ปวินทวิทยโชติ ท่านต่อศักดิ์หัสถาผล หัสถาดล นะครับ กราบเรียนเชิญเลยนะครับ สำหรับ ญาติธรรม พุทธศาสนิกชนนะครับก็มีให้นะครับ แต่ขออนุญาตหลังจาก ท่านประธานได้กราบลา ประธานสงฆ์พระรัตนตรัยประธานสงฆ์แล้วก็จะเป็นการ ให้ทางญาติธรรม ได้รับ ของที่ระลึก จากพระเดชพระคุณเจ้านะครับขอเป็นขั้นตอนก่อน นะครับ มีให้ท่านนะครับมีให้ท่าน ครับ พระภิกษุสงฆ์นะครับที่มาร่วมติดตามที่ติดตามนะครับขอให้มารับปัจจัย ในส่วนของพระนะครับที่ได้จัดไว้นะครับข้างบนศาลาเลยนะครับ ให้ขึ้นมารับที่บนศาลานะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ของญาติโยมต่างหากนะครับเดี๋ยวขออนุญาต พอแล้ว ครับแล้ว เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ขอให้ท่าน อาจารย์พอก่อน เดี๋ยว ประธานกราบลาก่อนเดี๋ยว นะครับขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะครับ ไม่แจกยัง ขออนุญาตก่อนครับขออนุญาตก่อนครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวได้รับทุกท่านครับ ที่ของที่ระลึกได้แน่นอน
สำหรับพระคุณเจ้าที่มาร่วมในงานนะครับกราบนิมนต์นะครับมารับจตุปัจจัยที่บนศาลาเลยนะครับทุกรูปนะครับที่มาร่วมงานนะครับ พระคุณเจ้านะครับกราบนิมนต์เลยนะครับผม เรามารับปัจจัยค่าน้ำมันนะครับที่บนศาลาเลยนะครับ ตรงบันไดหน้าทางขึ้นนะครับ หน้าศาลาหน้าทางขึ้นเลยนะครับ
เอานะครับ คงเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทาง ท่านประธาน
ให้ท่านลุกเลย แจกแทนท่านเลยเดี๋ยวให้ท่านลุกเลย ไม่งั้นให้ท่านนั่งนานอ่ะ
กราบนิมนต์นะครับพระคุณเจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ที่มาร่วมในงานขอเชิญนะครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวได้รับครับ แต่ขออนุญาต เดี๋ยวท่านยังพิธียังไม่เสร็จครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนให้กับแขกผู้ใหญ่รับของที่ระลึก นะครับ ขอก่อนครับขอก่อนครับ
นำใบปวารณามา รับจตุปัจจัยเลยนะครับพระคุณเจ้าที่ ประตูด้าน ทิศตะวันตกของศาลา
ต่อไปท่านประธาน ท่านผู้ว่าการจังหวัด นะครับจะได้ กราบลา นะครับพระรัตนตรัยแล้วก็ ประธานสงฆ์นะครับ
ถือใบปวารณามาเลยนะครับ ถ้าพระคุณเจ้าไม่สะดวกก็ให้ผู้ติดตามนะครับถือใบปวารณามา รับจตุปัจจัยนะครับ
กราบตรงไหนล่ะ
เรียนกราบนิมนต์เลยนะครับพระคุณเจ้า
นี่แหละมันห้ามไม่ได้ เอาครับ ก็คงเอาขั้นตอนต่อไปเลยครับอย่างนั้นก็ พระอาจารย์แจกเลย ไปแล้ว เอาอันนั้นให้ผมช่วย ขอนี่คือ อันนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดใจนะครับเป็นเหรียญ สามร่มโพสี ออกปี58นะครับออกปี58นะครับ ได้คนละ